ประมาณ 18:45 นาทีพนักงานขับรถ คุณวิรศักดิ์ คุณธานี และดิฉันนางสาวมณีรัตน์ยินดีรับใช้ค่ะ ท่านสามารถเลือกลงได้ที่สีคิ้ว ลำตะคอง ปากช่อง มวกเหล็ก แก่งคอย สระบุรี หินกอง หนองแค วังน้อย นวนคร ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิต สถานีเดินรถนครชัยแอร์ และสถานีขนส่งหมอชิต แจ้งมณีรัตน์นะคะ เรียนผู้โดยสารเพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เรียนผู้โดยสารเพื่อทราบข้อปฏิบัติตัวบนรถดังต่อไปนี้ค่ะ 1. งดบริการอาหารบนรถ เว้นแต่มีเหตุจำเป็นแจ้งมณีรัตน์นะคะ 2. สวมหน้ากากป้องกันเชื้อโรคตลอดการเดินทาง 3. กรอกข้อมูลการเดินทางของท่านผ่านเว็บไซต์ไทยชนะ หรือ QR Code ของกรมการขนส่งทางบก รถคันนี้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ท่านคือเบาะนั่งระบบนวดไฟฟ้าอัตโนมัติเบาะปรับเอนนอนและปรับที่รองน่องได้ ไฟอ่านหนังสือ ไฟเรียกพนักงานอยู่เหนือศีรษะท่าน และห้องสุขภัณฑ์อยู่ด้านท้ายรถ หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน มีช่องทางออกจากตัวรถได้ 3 จุดคือ หลังคารถ 2 จุด และด้านหลังเบาะนั่งแถวสุดท้าย 1 จุด ถังดับเพลิงมี 2 ถังอยู่ด้านหน้ารถและด้านข้างทางออกฉุกเฉิน กระจกนิรภัยมี 2 บาน สังเกตจากสติกเกอร์ที่ติดกระจก ค้อนสำหรับทุบกระจกนิรภัยติดอยู่ที่เสาด้านข้างผนังโปรดรับชมวิดีโอแนะนำการใช้อุปกรณ์บนรถในอีกสักครู่ค่ะ กฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ และทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง ผู้ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อไม่การรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น รถนครชัยแอร์จำกัดความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัย และอนุรักษ์พลังงาน เรียนท่านผู้โดยสารนครชัยแอร์มีบริการรับส่งพัสดุด่วนถึงมือ ในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ลำลูกกา รับพัสดุฟรีถึงหน้าบ้าน รวดเร็ว ฉับไว ตรงเวลา รับพัสดุภายใน 24 ชั่วโมง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านช่องทาง LINE @NCA Express ท่านสามารถสำรองที่นั่งในการเดินทางครั้งต่อไป หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ call center หมายเลข 1624 หมายเลข 1624 ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวนี้นะคะมณีรัตน์ยินดีรับใช้ค่ะ
สวัสดีครับ